คลิปนี้ผมมาแบ่งปันสูตรเทรด Blitz ของ Exnova ครับในสูตร AoSars กราฟ สิบ วินะฮะผมเปิดไว้ทั้งหมด ห้า ทรัพย์สินครับทรัพย์สินละ หนึ่ง win แล้วกันนะฮะวันนี้นะครับมาดูครับว่า AoSAR มีอะไรบ้างครับนี่นะฮะอันบนคือ เอ โอ ครับและอันล่างคือ Parabolic เอ เอ ศูนย์จุดศูนย์สี่ และ ศูนย์จุดสอง ตามนี้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับตารางเดินเงินผมเอากำไรต่อไม้ที่ห้าสิบครับแล้วก็อัตราจ่ายที่เก้าสิบห้าครับทุนทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย ฮะตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะฮะวิธีการดูครับเราจะดู เอ โอ ก่อนนะครับเพื่อนครับถ้าเป็นสีเขียวครับ ทาย call นะฮะแต่ว่า SAR เนี่ยต้องอยู่ใต้กราฟด้วยนะฮะทาย call นะฮะเอา SAR เป็นตัวยันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนถ้าเป็น put ครับ SAR อยู่เหนือกราฟครับแล้วก็ เอ โอ เนี่ยเป็นสีแดงครับทาย put นะฮะอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นเลยฮะผมเริ่มต้นจากนี้ก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดูครับสินทรัพย์แรกครับสีแดงแล้วนะครับแต่ว่า SAR ยังอยู่บนกราฟอยู่ใต้กราฟนะฮะต้องรออ่ะโอเคครับถ้าอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมรอแท่งต่อไปฮะ SAR อยู่เหนือกราฟนะครับและเป็นสีแดงนะครับเราลง put ครับจัดไปไม้หนึ่งครับจบเลยไหมแม่น่าจะได้ครับเรียบร้อยหนึ่ง win แล้วนะครับอ่ะผมเปลี่ยนสินทรัพย์ครับอ่ะรอดูต่อฮะว่าเป็นยังไงฮะสินทรัพย์ที่สองเราครับนี่นะฮะมันเป็นแท่งสีแดงครับต้องเป็น put ฮะแต่ว่า SAR เนี่ยบอกเป็น call นะฮะต้องรอไปก่อนนะครับรอสัญญาณครับ SAR อยู่ใต้กราฟทาย call นะฮะแต่ว่าเราต้องดู เอ โอ เป็นหลักก่อนนะฮะอ่ะผมปรับก่อนนะฮะห้าสิบสามบาทนะครับอ่ะอย่าลองดูครับตอนนี้น่าจะได้ครับแท่งต่อไปครับจัดไปนะฮะ SAR อยู่เหนือกราฟครับแล้วก็แท่งแดงอยู่ข้างล่างนะครับจัดไปเรียบร้อยสอง win แล้วเห็นไหมครับอ่ะตามนี้ฮะฝึกบ่อยๆก็จะแม่นเองนะฮะอ่ะไปสินทรัพย์ที่สามครับเพื่อนครับตอนนี้เป็นเทรนสีเขียวครับเดี๋ยวตั้งก่อนนะฮะห้าสิบสามนะครับไม่ได้แล้วฮะเพื่อนครับเดี๋ยวลองดูนะฮะกราฟสิบวินะฮะย้ำอีกรอบนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับนี่นะฮะข้างบนเป็นแดงครับข้างล่างต้องแดงเหมือนกันฮะรอแท่งต่อไปครับเตรียมตัวครับจัดไปได้เลยหรือเปล่าครับดูท่าทางจะได้ครับได้ไหมอืมนิดเดียวนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับไปไม้สองต่อแล้วกันนะครับอ่ะไม้สองครับเดี๋ยวลองดูครับอันนี้คือต้องเป็น call นะฮะในไม้สองของเราครับจัดไปครับล่างเขียวบนคือ SAR อยู่ใต้กราฟแหมยังไม่ได้นะฮะต้องไปไม้สามต่อครับไม้สามนะฮะเท่าไหร่ฮะสองสองสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับอีกทีครับเดี๋ยวแท่งต่อไปนะฮะผมจะจัดเลยฮะไม้สามครับจัดไปแม่นะฮะนี่เราได้เปรียบเลยนะครับเพื่อนครับอ่าเรียบร้อยสาม win ละนะครับอ่ะโอเคนะฮะไม้สามเองนะฮะไปต่อครับ อี ยู อาร์ เจ พี วาย ครับเตรียมตัวฮะตอนนี้ SAR อยู่ใต้กราฟครับแล้วก็ call ด้วยนะฮะจัดไปเลยครับแม่นะฮะไม่ได้แล้วฮะน่า late นิดนึงครับไม่เป็นไรครับไปไม้สองครับเพื่อนครับอ่าโอเคฮะไม้สองครับเตรียมตัวฮะเดี๋ยวผมรอแท่งถัดไปนะฮะเราต้องเน้นที่ เอ โอ ก่อนนะครับแล้วค่อย firm ด้วย SAR นะครับเป็นไงครับเป็นไงฮะแม่ยังไม่ได้ฮะไม้สองแล้วนะครับไปไม้สามต่อครับสอง สอง สี่ครับตอนนี้ เอ โอ ยังเป็นสีเขียวอยู่นะฮะแล้วก็ SAR ยังอยู่ใต้กราฟครับน่าจะเป็นทรง call ได้ครับจัดไป ลุ้นครับลุ้นครับแม่รอบนี้น่าจะจบฮะน่าไม่ได้นะครับต้องไปไม้ที่สี่ต่อครับพี่ครับอ่ะเตรียมตัวครับตอนนี้มันพลิกกลับมาแล้วนะฮะผมจะลง put ในแท่งต่อไปนะครับจัดไปครับเห็นไหมฮะ เอ โอ สีแดงนะครับแล้วก็ SAR อยู่เหนือกราฟครับจบเลยเห็นไหมฮะได้จริงด้วยฮะอ่ารอไป win สุดท้ายครับ ยู เอส ดี บี อาร์ แอล นะครับทรงกราฟครับข้างล่างยังเป็นแดงอยู่นะครับแต่ว่าข้างบนต้องเป็นคอครับเพราะงั้นยังทะเลาะกันอยู่ครับรอ firm ก่อนนะฮะมันต้องเป็นสีเขียวนะฮะอย่างเงี้ยครับพี่ครับจัดไปอ่าโอเคครับพอได้ครับจบเลยเปล่าจบเลยเปล่าเรียบร้อยนะฮะไม้หนึ่งเลยครับอ่ามาดูประวัตินิดนึงครับนี่นะครับพอได้นะครับห้า win ขำๆครับสองร้อยห้าสิบครับอย่าลืมนะฮะใช้ไปเชื้อลองทดสอบเทรดก่อนนะ